สวัสดีค่ะ วันนี้เลขหวยลาวนะคะ ตรงกับของรัฐบาลไทยเลยเนาะ ตรงกับวันที่หนึ่งพอดีนะคะ เป็นของงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมนะคะ เริ่มงวดใหม่เดือนใหม่ด้วยนะ เป็นการคำนวณตัวเลขสี่ตัวนะคะ จากงวดล่าสุดที่ออกก็คือ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง แปด มีอยู่เลขอยู่แค่สามตัวเท่านั้นเองนะ มาดูสูตรกันก่อนเนาะ ตามนี้นะคะ ก็จะมีไล่ไปเลย หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบ หน่วยนะคะ เริ่มคำนวณวันที่ สิบเจ็ด มาเริ่มจากสูตรแรกนะคะ ใช้หลักหมื่นก็คือ ห้า คูณ สอง ได้เท่ากับ สิบ หลักพันนะคะ คือ ศูนย์ คูณ สาม ได้เท่ากับ ศูนย์ หลักสิบนะคะ เลขหนึ่ง แล้วก็บวกด้วยสามคงที่ หนึ่ง บวก สาม นะคะ ได้เท่ากับ สี่ สูตรที่สองนะคะ หลักร้อยคือ ห้า คูณ สอง ได้เท่ากับ สิบ หลักสิบคือ หนึ่ง คูณด้วย สอง ค่ะ หลักหน่วยคือ สาม คูณ สาม ได้เท่ากับ เก้า สอง บวก เก้า ได้ สิบเอ็ด สูตรที่สาม หลักหมื่นคูณด้วย สอง ห้า คูณ สอง ได้เท่ากับ สิบ หลักพันคือเลขศูนย์ หลักร้อยคือเลขห้า หลักสิบคือเลขหนึ่ง บวกด้วย เจ็ด ห้า บวก หนึ่ง ได้ หก หก บวก เจ็ด ได้ สิบสาม สูตรที่สี่ หลักหมื่น บวกด้วยหลักร้อยคูณด้วย สอง ห้า คูณ สอง ได้เท่ากับ สิบ หลักหน่วยนะคะ คือเลขสาม คูณ สอง ได้เท่ากับ หก บวกด้วย เจ็ด ห้า บวก หก ได้ สิบเอ็ด สิบเอ็ด บวก เจ็ด ได้ สิบแปด เราได้เป็นชุด สี่หนึ่งสามแปด นะคะ ก็จะยังไม่ตรงกับงวดของวันที่ ยี่สิบเอ็ด ก็คือ แปดสามสี่หนึ่ง แต่จะได้เป็นชุด สี่ ตัวโต๊ดนะคะ ต่อไปงวดของวันที่ ยี่สิบเอ็ด หลักหมื่นนะคะ เป็นเลขศูนย์ คูณ สอง ได้เท่ากับ ศูนย์ หลักพันเป็นเลขแปด คูณ สาม ได้เท่ากับ ยี่สิบสี่ หลักสิบเท่ากับ สี่ บวกด้วย สาม นะคะ สี่ บวก สี่ ได้ แปด แปด บวก สาม ได้เท่ากับ สิบเอ็ด สูตรที่สองนะคะ เป็นหลักร้อยคือเลขสาม คูณ สอง ได้เท่ากับ หก หลักสิบคือเลขสี่ คูณ สอง ได้เท่ากับ แปด หลักหน่วยเป็นเลขหนึ่งนะคะ คูณ สาม หก บวก แปด ได้ สิบสี่ สี่ บวก สาม ได้เท่ากับ เจ็ด สูตรที่สามใช้หลักหมื่นคูณด้วยสองนะคะศูนย์คูณสองได้เท่ากับศูนย์ ใช้หลักพัน หลักร้อย หลักสิบ บวกด้วยเจ็ด แปดบวกสามได้สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกสี่ได้สิบห้า ห้าบวกเจ็ดได้เท่ากับ สอง สิบสองนะคะเราก็ใช้เฉพาะหลักหน่วยเนาะก็เป็นเลขสอง ตัวต่อไปนะคะหลักหมื่นคือเลขศูนย์ หลักร้อยคือสามคูณสองได้เท่ากับหก หลักหน่วยคือหนึ่งคูณด้วยสอง บวกด้วยเจ็ดนะคะเลขคงที่นะ หกบวกสองได้แปด แปดบวกเจ็ดได้สิบห้า ชุดนี้ก็ออกมาเป็นหนึ่งเจ็ดสองห้านะคะ ของวันที่ยี่สิบสี่ ห้าเจ็ดสองหนึ่ง กลับหัวกลับท้ายเลยนะยังไม่มีตรงหลักด้วยนะ อ๋อมีมีหลักนี้ หลักร้อยนะคะ ต่อไปของงวดวันที่ยี่สิบสี่ หลักหมื่นนะคะจะเป็นเลขห้าคูณด้วยสองนะคะได้เท่ากับสิบ หลักพันคือห้าเหมือนกัน ห้าคูณสามได้สิบห้า หลักสิบนะคะเป็นเลขสองแล้วก็บวกด้วยสาม ห้าบวกสองได้เจ็ด เจ็ดบวกสามได้เท่ากับสิบ สูตรที่ สองสูตรที่สองนะคะหลักร้อยคือเจ็ดคูณสองได้สิบสี่ หลักสิบคือสองคูณสองได้สี่ หลักหน่วยเป็นเลขหนึ่งคูณด้วยสามค่ะ สี่บวกสี่ได้แปด แปดบวกสามได้สิบเอ็ด สูตรที่สามนะคะ หลักหมื่นคือห้าคูณสองได้เท่ากับสิบ หลักพันคือห้า หลักร้อยคือเจ็ด หลักสิบคือเลขสองค่ะ บวกด้วยเจ็ดคงที่ ห้าบวกเจ็ดได้สิบสองนะคะสองบวกสองได้สี่ สี่บวกกับเจ็ดได้เท่ากับสิบเอ็ด สูตรที่สี่หลักหมื่นเป็นเลขห้า หลักร้อยคือเจ็ดคูณสองได้สิบสี่ หลักหน่วยคือหนึ่งนะคะคูณสอง บวกด้วยเจ็ดนะคะเลขคงที่ ห้าบวกสี่จะได้เท่ากับเก้า เก้าบวกสองได้สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกเจ็ดได้เท่ากับสิบแปด งวดนี้เราได้ตัวเลขตรงนะคะศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง แปดก็เพราะว่าเราได้ปักหลักมาให้แล้ว มาดูงวดต่อไปนะคะของวันที่ยี่สิบแปดหลักหมื่นคือศูนย์คูณสองได้เท่ากับศูนย์ หลักพันคือศูนย์คูณสามได้เท่ากับศูนย์ หลักสิบคือหนึ่ง บวกด้วยสามนะคะ หนึ่งบวกสามได้เท่ากับสี่ สูตรที่สองนะคะหลักร้อยคือหนึ่งคูณด้วยสอง หลักสิบคือหนึ่งคูณด้วยสอง หลักหน่วยคูณด้วยสาม แปด สามได้เท่ากับยี่สิบสี่ สองบวกสองได้สี่ สี่บวกสี่ได้เท่ากับแปด สูตรที่สามนะคะหลักหมื่นคือศูนย์คูณสองได้ศูนย์ หลักพันเป็นเลขศูนย์ หลักร้อยคือเลขหนึ่ง หลักสิบคือเลขหนึ่งบวกด้วยเจ็ด หนึ่งบวกหนึ่งได้สอง สองบวกเจ็ดได้เท่ากับ เก้า สูตรที่สี่หลักหมื่น หลักร้อยคูณด้วยสองค่ะ หลักหน่วยคือแปดคูณสองได้สิบหก บวกด้วยเจ็ด สองบวกหกได้แปด แปดบวกกับเจ็ด ได้สิบห้า เป็นเลขชุดสี่แปดเก้าห้านะคะ จับสองตัวนะคะสี่แปด สี่เก้า สี่ห้านะคะ แปดเก้า แปดห้า กับเก้าห้า สามตัวนะคะสี่แปด เก้า สี่แปดห้า สี่เก้าห้านะคะแล้วก็ตัวสุดท้าย แปดเก้าห้า อ่ะตัวเลขชุดนี้นะคะก็เกิดจากการคำนวณย้อนหลังเนาะ มาตามดูอีกสักหนึ่งงวดนะคะว่าผลจะออกมาตามนี้ไหมหรือว่าจะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะก็ฝากไว้ติดตามสำหรับเลขชุดนี้สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ